ใครยังไม่เห็นเหรอ ทำอะไรอยู่เนาะ ไฟฟ้า เดี๋ยวทวนให้นะครับเอาทุกคนพิมพ์รัฐบาลไทย ทวนนะครับนะทวนนะทวน แฟร์ฟังนะ เพราะหวยออกวัน ที่1นะครับเดือนนี้มันมี31วันเหลือเป็นอีกอาทิตย์นะ อาจารย์จะมา ให้วันที่29อาจารย์ว่าจะให้เม็ดเดียวเลยนะแต่มันมีในสูตรอยู่นะแต่มีอยู่ในสูตรอยู่ นะครับเดี๋ยวฟังจากปากของอาจารย์นะใครดูไลฟ์สดของอาจารย์จะถูกงวดที่แล้ว ฟังนะเดี๋ยวเท้าความหลังนิดหนึ่ง งวดที่แล้ว บนฟังนะอาจารย์ได้ งวดที่แล้วใครจำได้อาจารย์เด่นอะไร เด่น5ถูกไหม อาจารย์ สูตรบนได้2ตัวได้5กับ8และก็สูตรล่างได้3ทุกคนมันออกอะไร8 5 3แทรกเห็นไหม8 5 3ไอ้5ที่อาจารย์ฟันมันเป็นบนมันมาบนตลอดแต่งวดเมื่อกี้มันไปหลักร้อยไม่เคยมีนะครับส่วนมากจะไปหลักหน่วย นะสูตรหลักสิบเดี๋ยววันนี้จะฟังจากปากใครอยากรู้ทั้ง3ตัว นะฟังจากปากก็ได้เดี๋ยวจะวิเคราะห์เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก่อน แต่มันมีในสูตรแล้วล่ะนะอาจารย์ว่าจะทำเม็ดเดียวในชุดที่3ตัวนี้แหละนะครับ ในชุดที่3ตัวเนี่ยมันจะไปกอดกัน3ตัวเหมือนเมื่อกี้ไหมอาจารย์ลองย้อนดูเอ๊ะ มันมาด้วยกันตลอดเลย เราทำไม ไม่จับมาเป็นเม็ดเดียว3ตัวแตกวะ นะมาคิดเพราะความอยากฟันไง <laughs> อยากฟันเม็ดเดียวไม่อยากเด่นรองเหมือนเขาไงอาจารย์ชอบคือวิ่งลูดนะคือชอบ แบบวัดใจไงนะครับนะ งวดนี้ก็วัดใจไปแล้วใครรู้บ้างนะครับลองพิมพ์ให้ทราบหน่อยรัฐบาล จากที่ดูไลฟ์สดของอาจารย์ไลฟ์มาตั้งแต่วันที่19หวยออกวันที่16นะอาจารย์มาไลฟ์วันที่19 22และ24นะครับ3ครั้งแล้วนะ3ครั้งแล้วนะครับ3ครั้งแล้วนะน่าจะรู้แล้วนะ19แล้วก็วันจันทร์ที่22แล้ววันพุธที่24น่าจะรู้แล้วล่ะ เนี่ยอาจารย์จะว่าจะมาทำเม็ดเดียวในชุด3ตัวที่มันมางวดเมื่อกี้และมันเป็นหวยสัญจรและ ล่าสุดเมื่อกี้ นะครับว่าล่าสุดเมื่อกี้ใครดูในสูตรที่อาจารย์ว่า หวยสัญจรตัวไหน น่าจะจับเทียบเคียงได้จริงๆอาจารย์ กลัวเขาเอาไปทำปั่นแล้วเราซื้อไม่ได้เพราะตัวนี้อาจารย์ยังไม่ได้ซื้อนะ ยังไม่ซื้อ เพราะรอนะครับสอบถามกับทางแอดมินแล้วนะ คือพรุ่งนี้นะครับเพราะเรา อยู่ด้วยกันมานานนะใช้บริการมันมาเขามา5 ปีนะเขาไม่เคยได้ตังค์อาจารย์สักบาท พูดตามตรงมีแต่ให้อาจารย์นะครับไม่เคยได้ตังค์อาจารย์ <laughs> ไม่เคยได้ตังค์กับอาจารย์เลยเนี่ยนะครับมีแต่ได้ นะครับ เพราะเขามาติดตามเพจนี้เป็นเพจอาจารย์ที่เปิดเพจใหม่ๆที่ให้หวยเรา นะเขาก็เลยมาแนะนำ ก็เลยรู้อ๋อ เพราะอาจารย์เปิดเพจกรวสิน FC นะครับเขามาทักมาแนะนำ ก็เลยอ๋อก็เลยไม่ได้บอกใคร นะครับนะ ไม่ได้บอกใครแต่พักหลัง ก็มี สมาชิกที่สอบถามว่าอาจารย์ที่ มันชัวร์แน่นอนได้เร็วๆเราก็ไม่แนะนำเนาะการแนะนำมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเราก็ไม่อยากพูดออกสื่อ ไม่ดี นะ มันมีในห้องของอาจารย์เท่านั้นแต่คือห้องส่วนตัวที่อาจารย์ดูดวง นะที่เข้ามาห้องมาดูดวงไม่มีห้อง VIP 65แล้วก็ห้องหวยหุ้นนะที่อาจารย์เปิดให้ฟรีนอกนั้นจะเข้าห้องไลน์แอด ที่ให้สมัครสมาชิกนะครับ ขอน้อยอีกรอบน้อยคือ8ครับ <laughs> อยู่ในเพจก็ลงนะครับน้อยคือ8ฮานอยนะมันเน้นไปที่8085และก็89นะที่น้อยที่ลงนะแต่สายด่วนนะจะเน้นไปที่ อะไรนะที่อาจารย์พูดไปเมื่อกี้285เม็ดเดียว เนี่ย นะมีแต่มาถามอีกรอบอีกรอบก็เลยว่าดิไปใส่ไอ้แชร์ไปสิครับ9อย่างชัยชนะนะแชร์ไปแล้วก็มาย้อนดูนะพอแชร์ปุ๊บนะเห็นรูปอาจารย์กำลังพูดอยู่นี้นะครับก็แตะที่รูปปั๊บมันก็จะขึ้นเลยเห็นคอมเมนต์ก็ปัดคอมเมนต์ออกจะมี scroll ก็เลื่อนเลื่อนเลื่อน scroll มาเลื่อนจนมาถึงอาจารย์โชว์รูปเลขนะวิธีที่ดูคลิปการไลฟ์เขา ดูคลิปวิดีโอต่างๆก็ทำแบบนี้นะครับไม่ต้องไปดูจากต้นจนจบเราลัดเลย กอเลยนะแบบนี้เนาะ ถ้าฝนตกนะ ใคร เดี๋ยวทวนรัฐบาลเนาะ เอาตัวฟันเนาะ เนี่ยตัวฟันเนี่ยเหมาะสำหรับคนเอาไปวิ่งนะครับ รัฐบาลไทยเดี๋ยวอาจารย์ทวนไม่นานนะใช้เวลาไม่เกิน3 นาทีเพราะฝนตกนะครับทุกคนตัวนี้ตกแรงนะครับ ดูเอาชัดๆนะ อัน นี้ฟันนะครับตรวจฟันส่วนมากเป็นบนนะครับ นะไม่เคยนะ ภายใน3ตัวหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนี่ไม่หลุดนะครับคือฟันนะจำเอาแคปเอา นะอาจารย์ยังไม่ลงเพจ นะเพราะ ตัวเองยังไม่ได้เล่นนะได้แต่ lottery ฟันนะครับฟัน รอบนี้นะใครดูงวดที่แล้ว หมายความว่าวันพุธ อาจารย์ฟันบนฟันล่าง และวงกลมให้ด้วยเอาอันนี้วันนี้ไม่วงกลมนะให้ไปงมเข็มเอา เพราะมันบ่อยครั้งแล้วนะครับ อันนี้ฟันล่าง นะครับ มีศูนย์แน่นอนนะครับนะมีศูนย์แน่นอน รอติดตามเม็ดเดียวในวันจันทร์นะครับประมาณนี้ รอติดตามชุดเดียว ชุดที่มันมา3ตัวเมื่อกี้ ที่อาจารย์ว่าเด่น8เด่น2เด่น3งวดที่แล้วเนาะเอ้ยงวดที่แล้วเนาะอาจารย์เด่น5เด่น8เด่น3เนาะ บน นะขอเอา5นะ มาซะ583งวดนี้มันมี3ตัวอาจารย์ให้ไปดูไปแล้ว2ตัวนะครับ มี2กับ0เหลืออีกตัวหนึ่ง นะรอเป็นเม็ดเดียว นะถ้ามันตามรอยงวดเมื่อกี้นะครับ ก็เป๊ะเดี๋ยวรอนะครับรอ นะรอ ยังนะยัง ได้เล่นก่อนได้เล่นก่อนยังไม่ปล่อยนะกักก่อนกักก่อนนะครับประมาณนี้นะครับทุกคนฟ้าฝนมานะครับ อากาศไม่อำนวย นะสภาพดินฟ้าอากาศไม่อำนวยนะคงจะประมาณเท่านี้นะครับนะประมาณเท่านี้ใครอยากเข้าห้องไลน์เดี๋ยว บอกหลายครั้งแล้วเดี๋ยวประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง